สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม โอ้ ฝนตกอีกแล้วครับ ด้านล่างนะ นี่ฮะ นึกว่าฝนจะหมดไปแล้วครับ แต่แล้วก็
ลงมาอีก
ลงมาอีกนะ
แรงด้วย
สงสารนะครับ สงสารคนทำงานในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็ ชาวนาที่ตากข้าวพี่น้องครับ ข้าวนี่คงสงสัยจะเปียกปอนหมดนะฮะ ก็เป็นกำลังใจและเอาใจช่วยนะครับ เป็นกำลังใจและเอาใจช่วยกับทุกคนทุกท่านนะฮะไม่ว่าสาขาอาชีพไหนครับ เราก็เจอปัญหาเหมือนกันในตอนนี้ก็คือเจอปัญหาในฝนตกในการทำงาน มันทำงานไม่ได้พี่น้องครับ คือ เปียกฝนนะ ที่ฝนกำลังลงมาเนี่ยตอนนี้ครับ บรรยากาศก็จะเงียบเลยนะฮะพืชผักของเราก็ มาเต็มแล้วฮะ นะครับ พืชผักของเราก็เต็มนะฮะด้านบน นะครับ สำหรับ ลูกค้าที่มาเลือกซื้อของก็เจอฝนนี่ก็ น่าจะ กลับบ้านได้ฮะ ดูครับ ฝนนะฝนตก สงสารกับการทำงานนะในช่วงฝนตกแบบนี้ครับ พอฝนตกลงมาก็จะเงียบเหงานะลงของยังไม่เสร็จนะฮะสำหรับทีมงาน ทีมงานก็ไม่สบายกันหลายคนแต่ก็ต้องสู้ เพื่อความอยู่รอดของแต่ละคนนะเพราะว่าต้องคนแต่ละคนก็ต้องกินต้องใช้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศความเป็นจริงของ ทีมงานนะฮะเมืองตะลุงผักสดนะครับที่ประสบเจอ นะครับ กับ ฝนตกหรือว่าภัยธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงหน้าฝนอยู่นะครับ ยังฝนตกอยู่นั่นเองนะ ก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนสู้ๆนะฮะเพื่อความอยู่รอดของเราเองนะครับ ดูครับเปียกปอนไปหมดเลยครับตรงนี้ บรรยากาศบนร้านของเราครับ ตอนนี้พืชผักก็กำลังเริ่มขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับแต่ก็ยัง ไม่ครบทุกอย่างนะยังมีอยู่นะครับแต่ก็ หลายอย่างหลากหลายอย่างแล้วที่ขึ้นมานะครับ มองด้านล่างฮะ เปียกหมดครับพี่น้องครับ นี่คือความลำบากของการทำงานครับ ผักยังลงไม่เสร็จนะครับยังคารถอยู่นะ แต่ก็เจอฝนมาก่อนนะครับผม แต่พืชผักเจอฝนแบบนี้นะครับก็สวยงามครับ นะฮะที่ร้านก็ประมาณนี้ครับลูกค้าก็ ยัง อันนี้ไข่ตรงนี้ ไข่นี้นะ บรรยากาศความเป็นจริงของ ทางร้านเมืองตรุงผักสดครับ ซึ่งทางร้านเปิดบริการ 24 ชั่วโมงครับร้านนี้ครับ ไม่ว่าจะมา เวลาไหนนะครับลูกค้าก็จะได้ผักนะอาจจะไม่ครบเป็นบางอย่าง นะครับแต่ว่าถ้ามาแบบช่วงเวลาลงผักลงของนี่ก็คือ อาจจะได้เกือบทุกอย่างนะไม่มีแต่เฉพาะเนื้อนะครับผมนอกนั้นก็ จัดเต็มพิกัดครับ นี่คือพืชผักที่ เราเอามา วางขายครับพี่น้องครับ นี่คือร้าน ลุงตรงผักสดนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ